แนะนำ Eye remover ที่เช็ดตาออกง่ายๆ แบบไม่ต้องออกแรงถูหน่อยค่ะ อันนี้เป็น trick เลยนะ พวกสูตร eye ทั้งหลายอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายไลเนอร์มาสคาร่าหรือว่าดินสอเขียนตาขอบตาอย่างที่รักเขียนอยู่อย่างเงี้ย จะเป็นสูตรกันน้ำหรือว่าเป็นพวกสูตรแว็ก ถ้าจะเอาให้เช็ดออกง่ายก็ควรเลือกใช้พวกสูตร oil อ่ะ พวก oil พวก balm หรือว่าสูตรที่มันเป็น triphase อะมี 3 ชั้นอ่ะ พวกเนี้ยมันจะมีทั้งเป็น part น้ำ part oil แล้วก็ part ที่เป็นสารลดแรงตึงผิว มันจะทำให้ทำความสะอาดง่าย
อืม
แต่ถ้าเรียงตามการทำความสะอาดง่ายที่สุดนะจะเป็นพวกตระกูล balm oil มาก่อน แล้วก็มาเป็นสูตร
อืม
3 ชั้น พวกสูตรส่วนพวกสูตรที่เป็นแบบน้ำๆอ่ะใสๆจ่องๆอ่ะอันนั้นจะทำความสะอาดยากต้องใช้แรง อันนี้คือวิธีการเลือกสูตร ถ้าถามว่าเทคนิคในการเช็ดเมคอัพรีมูเวอร์อย่าไปทำตามโฆษณา โฆษณาเขาอะเช็ดให้ดูมันว่ามันออกสะอาด เราไม่รู้หรอกว่าเขาอะเลือกสูตรอะไรมาว่าเขาไม่เคยเขียน
อืม
แต่วิธีการที่จะช่วยได้แน่ๆคือว่าให้นวด ให้นวดก่อน พอนวดเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเช็ดอีกทีออก
อืมก็คือทาทานวดนวดไป
ใช่
ให้มันหลุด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 แล้วค่อยเช็ดปืบออก
ออก
อืมโอเค
แค่นี้เลยเป็นเทคนิคแหละ จากการที่ทำสูตร cleansing balm แล้วก็ makeup remover มาเยอะ
อ๋อ
<laughs> ทำมาทุกสูตรจริงๆ โอเค
ก็ มีปัญหาผิวอะไรเราก็จะมาช่วยกันแก้นะตรงหน้าไลฟ์เนาะแล้วก็มาช่วยอธิบายกัน
ก็ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะ inbox เข้ามาถามรักเข้ามาคุยกับรักโดยตรงก็เข้ามาที่เพจ RUK SKIN เลยก็ได้ ก็เดี๋ยวรักจะ consult แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาผิวได้ ถ้าสนใจใช้เป็น product รักเลย แล้วก็จะสอนวิธีใช้สอนวิธีการดูแล แล้วก็ลอง product ไปใช้ดู โอเค
ครับงั้นสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจมาแก้ไขปัญหาผิวด้วยกันอีกเนาะ
ถ้ารักเขาก็แชร์เขาฟังจะได้ผิวดีไปด้วยกันบ๊ายบาย
ไปบ๊ายบาย